มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนทีนี้ครับประเด็นร้อนในวันนี้นะครับ ประเด็นร้อนในวันนี้ก็จะเริ่มต้นจากเรื่องที่ไม่หนักหนาสาหัสก่อนนะฮะเบาๆสบายๆก่อนครับ นะฮะ ก็เป็นเรื่องราวของ ลิงนะฮะเรื่องราวของลิง ซึ่งมีการทะเลาะเบาะแว้งกันยกพวกตีกันเพราะว่า ความหิวโซความอดอยากอาหารการกินหายากและก็เป็นการยกพวกตีกันครั้งใหญ่ที่ลพบุรีครับซึ่งไม่น่าเชื่อบางคนบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเคยเห็นแต่นักศึกษาเคยเห็นแต่นักศึกษานะครับยกพวกตีกันครับแต่อันนี้คือลิงยกพวกตีกันนะเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่รู้ว่าเราเลียนแบบลิงหรือว่าลิงเลียนแบบคนนะครับเพราะว่าเขาก็บอกว่าคนเรานี้มี วิวัฒนาการมาจากลิงนะครับหรือว่าการในอดีตลิงก็เคยยกพวกตีกันและเราเองก็มาสืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษนะครับรักษา สัญชาตญาณของการตีกันจากบรรพบุรุษหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะครับหรือลิงอาจจะเห็นพฤติกรรมนะฮะนักศึกษายกพวกตีกันก็เลยเลียนแบบพฤติกรรมคนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ครับอ่ะเราไปดูกันศึกแห่งศักดิ์ศรีนะฮะนี่หลายฉบับก็ลงข่าวนี้นะครับแต่ว่าผมหยิบยกมาจากทางด้านไทยรัฐครับ ไทยรัฐเองก็ ลงข่าวไปล่าสุดเลยครับโดยได้ข้อมูลนี้มาจากทางด้าน ได้มาจากทางด้าน เฟซบุ๊กนะฮะมาได้ได้มาจาก เฟซบุ๊ก ครับนะฮะ ของพระครูท่านหนึ่งครับ ซึ่งก็คงจะเห็นเหตุการณ์นี้ครับก็เลยมีการโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ครับนะฮะบอกว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีลิงสองแก๊งนะครับ ยกพวกตีกันกลางเมืองลพบุรีครับบาดเจ็บเพียบเหมือนกันครับโอ้โหไม่รู้ว่ามีการเรียกหนึ่งหกหกเก้าเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลหรือไม่นะครับ เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามทางด้านผู้สื่อข่าวของไทยรัฐมีการรายงานบอกว่าได้มีการเผยแพร่คลิปจากประชาชนจากจังหวัดลพบุรีครับเรื่องของลิงลพบุรียกพวกตีกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านนะครับฝั่งละนับพันตัวครับอือหือแต่ว่าไม่ได้มีการสวมเสื้อสีประการใดนะฮะไม่ไม่ว่าฝั่งโน้นสีโน้นฝั่งนี้สีนี้นะครับพอดูไปแล้วก็คล้ายๆกันไม่รู้ว่าเขาแยกแยะได้ไงว่า เออเป็นพวกเดียวกันเพราะว่าหน้าตาคล้ายคลึงกันมากครับเออเขาจะจับกันได้ยังไง ถ้าเผื่อเป็นมนุษย์เราก็ยังพอจำได้ว่าสวมเสื้อสีต่างกันก็คือฝั่งตรงข้ามอันนี้คือสีคล้ายๆกันแล้วจะจำกันได้ไงทีนี้ครับเอออันนี้น่างงเหมือนกันนะฮะ ฝั่งละนับพันตัวระหว่างลิงปรางสามยอดและก็ลิงตึกฝั่งตลาดเทศบาลครับซึ่ง หลายคนบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนครับ ว่าลิงจะมีการยกพวกตีกันมากมายขนาดนี้ครับถ้าเปิดสี่ห้าตัวก็ยังนึกภาพออกอันนี้เป็นพันตัวครับ ต่างก็วิเคราะห์ว่าน่าจะเกิดจากความร้อนระอุทะลุสี่สิบองศาในพื้นที่จังหวัดลพบุรีที่ทำให้ลุงอ่าทำให้ลิงไม่ใช่ลุงนะทำให้ลิงนี้หงุดหงิดส่วนลุงนี้หงุดหงิดประจำอยู่แล้วนะครับทำให้ลิงนี้หงุดหงิดครับโมโหก้าวร้าวหรือว่าเป็นเพราะลิงนี้ต้องการแย่งอาหารกันกินครับ นักข่าวเองก็เลยไปสอบถามลุงเบี้ยวอำอินนะครับนะลุงเบี้ยวอำอินไม่ใช่ว่าจุกเบี้ยว จุกเบี้ยวสกุลไม่ใช่อันนั้นเป็นนักเขียนการ์ตูนชื่อดังในอดีตนะครับอันนี้ลุงเบี้ยวอำอินอายุก็ไม่น้อยแล้วครับหนุ่มใหญ่วัยฉกรรจ์หกสิบห้าปีครับ <laughs> อาชีพขับรถจักรยานรับจ้างครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างคล้ายๆกับเสกโลโซนะมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่ แล้วก็คลุกคลีกับลิงมาทั้งชีวิตครับ ลุงเบี้ยวเองก็บอกว่าตั้งแต่อยู่ลพบุรีมานี่ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละลิงลพบุรีทะเลาะเบาะแว้งกันดุเดือดเลือดพล่านมากที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาครับ โดยเมื่อเช้าเวลา ประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจ่าฝูงของปรางสามยอดครับ พร้อมกับพวกนับแล้วร้อยตัวครับได้มีการข้ามมาฝั่งตลาดเทศบาลเพื่อกินอาหารจ่าฝูงฝั่งตลาดนะครับแน่นอนนะครับเหมือนกับเป็นการหยามหยันแล้วครับ รุกเข้ามาในเขตพื้นที่ดูแลของเขาครับจ่าฝูงก็ไม่สามารถที่จะทนได้แล้วครับถ้าเผื่อนั่งเสยเตยว่างนั่งดูซื่อๆครับความเป็นจ่าฝูงก็จะถูกลดทอนอันทันทีครับคนที่อยากจะเป็นจ่าฝูงก็กระเฮียนกระหือรือเอ้า คือบอกกันไว้แน่ละเหรอวะท่านมันยังคือปล่อยเขาหยามหยันปานนั่นเหรอวะโอ้ยเป็นจ่าฝูงจังไหนนี่วะท่านลาออกทำไมนี่วะท่านนี่ว่าพวกจะคัดค้านนี่นี่วะท่านนะฮะนี่ธรรมชาติของลิงก็จะมีการแย่งกันเป็นจ่าฝูงครับเพราะฉะนั้นจ่าฝูงเองก็จำเป็นต้องมีการ รวบรวมพยานรวบรวมพรรคพวกครับ ยันพื้นที่เอาไว้ครับเพื่อแสดงความสถานะ status นะฮะว่าเป็นจ่าฝูงครับ ก็เลยมีการรวบรวมพรรคพวกครับรุมกัดลิงฝั่งปรางสามยอดครับจนล่าถอย กับปราง เอ่อ จนล่าถอยกับท่านไปกับล่าล่าถอยกลับไปที่ปรางฝั่งปรางสามยอดครับ โดยลุงเบี้ยวคิดว่าคงไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกก็คงจะจบแค่นั้นแหละครับเพราะว่าฝั่งปรางสามยอดยกพวกไปหนึ่งร้อยคนเออหนึ่งร้อยตัวแล้วไปฝั่งตลาดฝั่งตลาดก็รวบรวมพรรคพวกแล้วก็สกัดกั้นครับห้ามนะฮะเข้ามา แย่งพื้นที่ครับ ก็ถอยทัพกลับไปก็นึกว่าจะจบครับที่ไหนได้ครับโอ้โหครับตอนนั้นคือช่วงเช้า แปดนาฬิกาสามสิบนาที ลิงฝั่งของปรางสามยอดก็คงจะกลับไปทบทวนครับอ้าวหัวหน้าเฮาคือพ่ายแพ้มากเฮ้อท่านมันคือบ่เก่ามันเป็นอยู่บ่ อย่างสีมันต้องปลดออกไล่ออกได้เบิดสมรรถนะนะไม่สามารถแก้ปัญหาโควิดได้ต้องลาออกมาเออโทษทีไม่ใช่ครับผมนะฮะถ้าเผื่อยังเป็นอย่างนี้ มันต้องเรียกศักดิ์ศรีกลับคืนมาครับถ้าเผื่อไม่เรียกศักดิ์ศรี Tattoo Colour นี่สำคัญมากนะเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีการรวบรวมพยาน พรรคพวกอีกครั้งหนึ่งครับกลับไปถล่มเหมือนกันครับนะฮะพอเป็นอย่างนี้จ่าฝูงฝั่งปรางสามยอดเขาก็ได้รวบรวมพลพรรคน้อยใหญ่นับพันตัวครับโอ้โหครั้งตอนเช้านี้ร้อยตัว แต่ว่าช่วงบ่ายช่วงสายๆครับสิบนาฬิกานะครับนับพันตัวครับ ข้ามฝั่งมาพี่น้องครับเปิดฉากครับตะลุมบอลกับลิงตลาดที่ตั้งตารอรับอยู่เช่นเดียวกันครับต่างก็กัดกันฟัดกันอย่างอุตลุดดุเดือดเลือดพล่านครับไม่สนใจรถที่ขับผ่านไปมาครับ จนชาวบ้านผู้สัญจรไปมาต้องหยุดรถเพื่อดูเหตุการณ์และก็เพื่อความปลอดภัยด้วย และก็ไม่รู้ว่ามีการตั้งโต๊ะรับแทงหรือเปล่าว่าฝั่งไหนจะชนะนะครับตามภาษาคนเรานะฮะ ทั้งสองฝ่ายปรากฏว่าเปิดฉากต่อสู้กันอือหือดุเดือดเลือดพล่านเลือดเลือดสาดกระเด็นครับ ประมาณห้านาทีครับ ก็มีลิงที่ถูกกัดบาดเจ็บแต่ละฝ่ายนี่หลายตัวครับพอเป็นอย่างนี้ก็เริ่มมีสติหลังจากเห็นเลือดหลังจากบาดเจ็บแล้วจ่าฝูงก็เริ่มนึกได้ว่าเอ๊ะเราเป็นจ่าฝูงพาพวกพาพวกมาบาดเจ็บมาประท้วงอย่างนี้บาดเจ็บล้มตายนี่มันคุ้มค่ากันไหมตกลงนี่เราเป็นจ่าฝูงหรือว่าถูกลูกฝูงบังคับมาแบบนี้ครับเราตกเป็นเหยื่อของลูกฝูงหรือไม่ครับพอเริ่มตั้งสติได้ก็เลย ถอยครับผมล่าถอยกลับถิ่นของตนเองครับแหม พฤติกรรมนี้คล้ายๆกับมนุษย์เราเหมือนกันนะเหมือนกับคนเหมือนกันนะฮะ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้สร้างความตื่นตกใจให้กับพี่น้องป้องปายชาวจังหวัดลพบุรีและก็ผู้ที่คลุกคลีตีโมงอยู่กับลิงมาเป็นอย่างมากครับนะฮะ ในขณะที่นางสาวแอนนะฮะนามสมมติตามท้องเรื่องครับ คนนี้ก็เป็นผู้บริการและก็อำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวเล่าว่าเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันรู้สึกตื่นเต้นนะครับเคยตื่นเต้นจากโควิด สิบเก้า มาแล้วก็พอมาเจอเหตุการณ์นี้ก็ตื่นเต้นนะฮะเหมือนกันเลยครับเพราะว่าไม่เคยเห็นลิงทะเลาะเบาะแว้งกันมากมายขนาดนี้มาก่อนถ้าเผื่อ คนยกพวกตีกันก็ยังนึกภาพออกเพราะเห็นมาเป็นระยะระยะนะครับยกพวกตีกันโดยเฉพาะตีกันหน้าห้างนะครับเห็นเป็นประจำโดยเฉพาะภาคอีสานนี่ครับจนกระทั่งหมอลำจะสูญพันธุ์อยู่แล้วนะครับจนกระทั่งมีหมอลำบางคณะนี่ครับไปตั้งเล่นคอนเสิร์ตเล่นหมอลำอยู่ที่หน้าหนองน้ำครับ หน้าหนองน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้คนนี้ไปมุงดูตีกันอยู่ที่หน้าห้างครับเลยไปเล่นอยู่ริมหนองครับเพื่อป้องกันนะครับนี่เป็นนวัตกรรมใหม่ของคนอีสานบ้านเฮาคิดค้นได้นะครับป้องกันการตีกันหน้าห้างครับทางด้านนางสาวเอ็นเอาบอกว่ายังนึกภาพออกนะว่าตีกันหน้าห้างเป็นอย่างไรแต่ว่าลิงตีกันนี่ ไม่เคยเห็นมากมายขนาดนี้มาก่อน ซึ่งทั้งสองคนก็เล่าพ้องกันว่าเป็นความเพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าลิงปรางสามยอดนี้อาจจะหิวมีอาหารไม่เพียงพอครับจึงตัดสินใจนะครับ ระหว่างบาดเจ็บกับล้มตายจากความหิวนี่จะเลือกเอาอะไรครับเลยตัดสินใจครับข้ามฝั่งยกพวกมาแย่งอาหารกับลิงในตลาดครับ ซึ่งก็เกิดจากสถานที่ให้อาหารลิงของลิงของลิงปรางสามยอดนี่ครับพันตัวอยู่ไกลจากนักท่องเที่ยวผู้ที่นำอาหารมาให้ไปไม่ถึงครับลิงศาลพระกาฬลิงตลาดก็จะได้รับอาหารจำนวนมากจากนักท่องเที่ยวและก็จากผู้ที่นำอาหารมาให้บางวันจนเหลือเฟือครับแต่ว่าลิงปรางสามยอดกับอดอยากปากแห้งครับเป็นเหตุให้ทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวครับสรุปแล้วเป็นความผิดของมนุษย์เราครับที่ให้อาหารไม่ทั่วถึงครับก็เลยกลายเป็นว่าแหมทำให้ลิงนี่คือกัดกันเรียกยกพวกตีกันเป็นเพราะว่ามนุษย์เรามักง่ายนะครับก็คือให้เพียงแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่มีการกระจายออกไปนะครับพอเป็นอย่างนี้มันก็เลยทำให้ อลิงนี่คือยกพวกตีกันครับนี่เป็นอย่างนี้ครับ ครับ ก็สรุปแล้วก็คือเกิดจากมนุษย์เรานะฮะคือ เลือกปฏิบัตินะครับก็เหมือนกับเวลาที่บริจาคนะครับเวลาที่มีภัยอะไรเกิดขึ้นมามาบริจาคนะครับเราก็มักจะบริจาค กับบริจาคกับสถานที่ใกล้นะฮะแล้วก็สามารถถ่ายรูปออกข่าวได้ง่ายครับแต่ว่าสถานที่ลึกๆเข้าไปนี่เราก็ไม่ไปบริจาคครับคนเหล่านี้ก็ไม่ได้รับของบริจาคก็อดอยากครับแต่ว่าคนที่อยู่ใกล้กับพื้นที่รับบริจาคนะครับไปมาสะดวกก็ได้รับบริจาคจนกระทั่งบางคนบอกว่าสามารถที่จะไปเปิดร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ได้เลยครับเพราะว่าของบริจาคเยอะเหลือเกินครับนี่ก็ปรากฏการณ์นี้ก็เกิดขึ้นคล้ายๆกันนะครับอันนี้คนไปให้อาหารลิงครับก็ให้เฉพาะที่อยู่ใกล้ครับใกล้ตลาด ส่วนฝั่งปรางสามยอดอยู่ไกลไปไม่ถึงครับก็เลยไม่ไปให้ก็เลยทำให้ลิงฝั่งปรางสามยอดอดอยากก็เลยยกพวกตีกันที่ครับมาแย่งอาหารนี่เรื่องราวเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ นับพันตัวเลยครับเกิดมาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับนะนี่ทางด้านผู้ที่ให้ข้อมูลมาก็ยืนยันอย่างนี้ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครนะครับที่รักรถนะครับอยากจะดูแลรถอย่างดีครับ ก็แนะนำไปที่ทางด้านศูนย์รถยนต์อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับเพราะว่าเขาเองก็เป็น อู่ที่มีความพร้อมมากทีเดียวเทียบเท่ากับศูนย์บริการนะครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ นะฮะทีมงานช่างก็มีการ upskill อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้มีสมรรถนะพร้อมในการที่จะซ่อมแซมรถครับไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถกลางรถใหญ่นะครับอุปกรณ์ครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการแต่ ราคาย่อมเยากว่าครับถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนักเบาเราซ่อมได้ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับ นอกจากนั้นเขาก็ยังให้บริการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่ทางด้านรถของท่านครับด้วยอุปกรณ์และก็อะไหล่ชั้นนำระดับโลกไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ เอ อาร์ บี ที จี เอ็ม Profender หรือว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องโททานแบตเตอรี่อเมรอนช่วงล่าง ที อาร์ ดับเบิลยู ครับ ไม่พอนะครับยัง รับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้งติดตั้งตรวจสภาพและก็ออกใบรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรทั้งระบบ แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับนี่คืออุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธหัวใจที่พร้อมให้บริการนะครับ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานี ส่วนผู้ที่ วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวครับท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐหรือว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านการสั่งซื้อในปริมาณมากก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับกับทางด้านของแท้จากจังหวัดตราดนี่คือสูตรต้นตำรับซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อไปของฝากของต้อนก็ยอดโดยเฉพาะถ้าเผื่อนะครับท่านซื้อฝากผู้สูงวัยนี้ถูกใจนักแหล่ครับจะเปลี่ยน status ครับจากหลานธรรมดาเป็นหลาน love ครับจากลูกธรรมดาเป็นลูก love ครับนี่ขนาดนั้นเพราะว่าผู้สูงผู้สูงวัยนี้ชอบมากกับเรื่องราวของน้ำมันเหลืองตราต้นโพครับ